พี่เสกสรรคิดว่าค่าน้ำเนี่ยสำคัญไหมคะ เพราะว่า ทุกๆไฟท์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องค่าน้ำใช่ไหมคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าทำไมถึงยังมีค่าน้ำอยู่
ครับผม
เพราะว่าบางทีเราก็จะไม่ได้ดูการต่อสู้นั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เสกสรรมองว่าค่าน้ำเนี่ยสำคัญอย่างไรและควรจะมีไหมคะ
ถามว่าค่าน้ำสำคัญไหมผมว่ามันก็สำคัญครับเพราะว่า ONE Championship เนี่ยเขาระดับโลกนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เขามีองค์การแบบแพทย์ มาการันตีว่าค่าน้ำในร่างกายสำคัญแต่ว่าแล้วก็ถ้าว่าแบบเหมือนในร่างกายเราค่าน้ำไม่เพียงพอเราขึ้นไปต่อสู้เนี่ย
ค่ะ
ทำให้ ร่างกายเราบางทีแบบมันแบบทำให้เราแบบถึงเสียชีวิตได้ครับผมเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้เหมือนกันที่ว่านักมวยบางทีลดน้ำหนักเยอะๆแล้วก็ลดน้ำหนักเยอะแล้วก็
อืม ค่ะ
ค่าน้ำในร่างกายนี่ มันไม่เพียงพอก็ทำให้แบบช็อกเสียชีวิตอย่างนี้ผม แต่สำหรับผมตอนนี้ผมว่ามันสำคัญครับเกี่ยวกับค่าน้ำนี่ครับผม
อืม ก็คือ หนูมองก็พี่เสกสรรก็มองว่าค่าน้ำเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ
ใช่ครับผม